นะครับผู้ชมทุกท่านเผยนะครับ ปันปันเนาะ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมมินิโวนะครับ เหมือนเดิมเลย มาต่อกันที่โหมดเดิมเลยนะครับ โหมดผจญภัยที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนนะครับ โอเค ต่อจาก เมื่อตอน part อี พี ที่หกนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ เออ นั่นแหละ ต่อจาก อี พี ที่ห้านั่นแหละ ตอนนั้นเราก็ฟาร์มไอ้ฝ้ายนี่มาพอสมควรเลยนะครับ เนี่ย ขั้นแรกนะครับ ผมจะเก็บฝ้ายให้ห้าอันแล้วเอาไป craft เตียง ส่วนฝ้ายที่เหลือที่มันเกินจากห้าอันเนี่ย เดี๋ยวเอาไป craft เป็นพันเมล็ดต่อ เนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็คราฟหมวกทองแดงได้แล้วเนาะ ถือว่าดีเลยทีเดียว เพราะชุดเกราะเราจะได้อึดไปอีกขั้นหนึ่ง ใช่ไหม คือชุดเกราะเราอ่ะ มันไม่ได้อึดขนาดนั้นหรอก แต่มันก็อึดอยู่ ขั้นแรกทำไงรู้ไหม ขั้นแรกนะครับ ผมจะไป จะไปล่าไอไอตัวที่มันเป็นคนป่าไอหมูป่าใส่หน้ากากหัวกระทิงไงนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ผมจะไม่ล่านะนะครับ เพราะผมอ่ะ จะเอา จะเอาอะไรนะ เออ อะไรนะ ไอที่มันเป็นเหมือนหนังไก่แต่ไม่ใช่หนังไก่อ่ะ โอ๊ย ช่างเถอะครับ ขี้เกียจอธิบาย ผมมีไหมเนี่ย ไม่มี แล้วถ้าผมเจอตัวนั้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เผื่อได้ของดี หนังไก่ ให้เอาเนื้อไก่มาทำไมนะเนี่ย น่องไก่ นั่นมันไฟนะ เก็บก่อนครับ เผื่อ เราจะประหยัดฝ้ายเราไปได้มากเลย ถ้าเรามีฝ้ายนะ ถ้าเรามีฝ้ายอยู่แล้วจะสามารถประหยัดฝ้ายเราไปได้มากเลย นี้ก็เป็น โอเค อีกแล้ว กลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านกันก่อน เดี๋ยวมืดก่อนแล้ว แล้วเราแบบหนีไม่ทันไง ต้องกลับบ้านกันก่อน เนาะ ต้องกลับบ้านกันก่อน เฮ้ย ติด เออ มาแล้ว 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 เรามีฝ้ายอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับเนี่ย ไปค้าเป็นของกินหมดแล้วเหรอ โธ่ มันมีฝ้ายตัวอีกนิดไหม สักสักต้นหนึ่งอ่ะ ผมจะได้เอาไปคราฟเตียง ไม่มีเลย นี่ผมต้องรอทั้งคืนอีกแล้วเหรอ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง ไม่จริงเลย เกลียดเกม โอ้ อะ เกลียดรอแล้ว เกลียดรอแล้ว งั้นเอาฝ้ายมาก่อนเลยแล้วกัน สองอัน เนาะ อืม เอาฝ้ายมาก่อนแล้วกันสองอัน ทุกครั้งที่ตกเนี่ย มันจะเลือดลด เป็นปกติครับ โห เอาไงดีล่ะเนี่ย ต้องรออีกแล้วเหรอ ฝ้ายสักอันหนึ่งเถอะ ขอร้อง ขอฝ้ายสักอันหนึ่ง อันนี้มัน drop ฝ้ายไหม มีโอกาส drop ฝ้ายไหม ไม่มีอ่ะ มีแต่มันฝรั่ง โอ้ย ขอฝ้ายหน่อย please please ขอฝ้ายหน่อย อะไรอ่ะ ไม่ให้ฝ้าย น้อยใจ ไม่ให้ฝ้ายอ่ะ ขอฝ้ายหน่อยสิ เอาหน่าอย่าขอ ขอฝ้ายสักอันนึงน่ะ อย่าน้อย อย่าน้อยใจไปหน่อยเลย จะใจดำไปหน่อยเลย เอาฝ้ายมา เร็ว เอาฝ้ายมา ก็บอกให้เอาฝ้ายมาไง เกมนี้ เออ เอาฝ้ายมา เกมนี้แล้ว เอาฝ้ายมา เออ เอาฝ้ายมา เอ้ย เอาฝ้ายไม่ได้จริงๆนั่นแหละ เอาฝ้ายมา เอาฝ้ายมา เด็ก มีฝ้าย มีฝ้ายขายไหม เออ ดีมาก ดีมาก ไม่มีฝ้ายขายเลย ดีดีเด้เอ้ยแล้วเมื่อไหร่ครับ ที่ผมจะได้ฝ้ายหึเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ผมจะได้ฝ้าย เมื่อไหร่ เอ้ย ช่างเถอะ โอ้ ผมทำอะไรเนี่ย ผมทำมันฝรั่งย่างได้ด้วยเหรอครับเนี่ย เพิ่งรู้ รู้งี้เก็บมันฝรั่งเนาะ มันฝรั่งที่ผมเคยได้มาก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนั้นมันกรณีฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ ลองทำก่อนครับ ครับ นี่ รอรอรอ รอนานหน่อยนะครับ หรือถ้าใครอยาก ไม่อยากรอ นำครับ ให้เอาไม้ใส่เข้าไป มันจะเผาเร็วขึ้นครับ เนี่ย ได้แล้ว เรียบร้อย เราก็จะได้มันฝรั่งย่างมา เรียบร้อย มันฝรั่งย่าง เนาะ มันฝรั่งย่าง ถามว่าผมจะกินเลยไหม No เพราะอะไรไหม เปลือง เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนครับ มันฝรั่งย่าง มันมีมันฝรั่งย่างดีรู้ไหมครับ มันฝรั่งย่างเนี่ย ถ้าเป็นชามๆพวกเนี้ย ถือว่าเป็นของหายากมากเลยนะ รู้หรือเปล่าครับ ของหายากมากจริงๆ ไก่ต้น ไก่ต้น <laughs> อะไรเนี่ย ใช้เห็ดสาม แถมต้องเป็นเห็ดสีเขียวด้วยนะ เอา เออ คลิปนี้มันไปไม่ได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะครับ เพราะว่ามันเริ่มอืดแล้วเนาะ ใช่ มันเริ่มอืดแล้วจริงๆ ผมตั้งใจที่จะคราฟเตียงครับ ไปล่ามอนสเตอร์หน่อยไหม ไม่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  เราจะไม่อันตรายเด็ดขาด ไม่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 มีวันไม่มีวัน ไม่มีวันเลยไม่มีวันไม่มีวันเด็ดขาด เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันสำหรับวันนี้ไปละ